นี่คือก้อนเชื้อที่ ก้อนเห็ดที่หยอดเชื้อแล้วนะคะ ที่ผ่านการนึ่งนะคะเนี่ยที่ผ่านการนึ่งแล้ว ก้อนเชื้อ นะคะก็คือ ขี้เลื่อยจะกลายเป็นสีดำๆแบบนี้นะคะ นี่ก็คือผ่านการนึ่งนะคะ เรานึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หยอดเชื้อแล้ว ส่วนเชื้อจะเริ่มเต็มจากคอขวดนะคะ ก็คือตรงนี้เรียกว่าคอขวด ก็เดินลงมาเรื่อยๆ จนถึง ก้นนะคะเนี่ย เอาต้นสนหยิบให้ยายจับให้ยายหน่อยลูกจับดีๆสองมือลูกเดี๋ยวมันหลุดแตก มันจะเดินนะคะ ก้อนเชื้อเดินจากคอขวดตรงนี้นะคะ ลงมาเรื่อยๆ จนถึง ก้นนะคะ เอายกขึ้นลูกเนี่ยนี่คือก้นเห็ดนะคะ ตรงนี้ค่ะเอาวางไว้ครับ เอาก้อนเชื้อที่ยังไม่นึ่งมาค่ะ หยิบมาลูกก้อนเชื้อที่ยังไม่นึ่ง อันนี้คือก้อนเชื้อที่ยังไม่นึ่งนะคะ สังเกตว่าขี้เลื่อยยังเป็นสีของขี้เลื่อยก็คือเป็นสีแดงๆอยู่นะคะ นี่คือก้อนเชื้อที่เรายังไม่นึ่งนะคะ จะต้องผ่านการนึ่งก่อนค่ะต้นสนไปไว้ที่เดิมจ้าค่ะ เดินชมฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะคะ นี่คือลักษณะฟาร์มเห็ดของเรานะคะ เราจะเอา ก้อนเชื้อเห็ดใส่ในตะแกรงเตรียมนึ่งนะคะนี่คือเตรียมนึ่งค่ะ เตรียมนึ่ง ส่วนในที่นึ่งเสร็จแล้ว เราก็จะเอา ลงมานะคะ ใส่ตะแกรง ลงมาแบบนี้มันอยู่ในตะแกรงอยู่แล้วเนาะแล้วก็หยอดเชื้อนะคะ ก้อนเชื้อที่นึ่งแล้วนะคะ จะเป็นสีดำนะคะขี้เลื่อยจะเปลี่ยนไปนะคะ แบบนี้เราเรียกว่าก้อนเชื้อดิบนะคะ ก้อนเชื้อดิบก็คือ ก้อนเชื้อที่เชื้อเห็ดยังไม่เดินเต็มนะคะ เราจะเรียกว่าก้อนเชื้อดิบ เวลาเราไปซื้อก้อนเชื้อเห็ดใช่ไหมคะ บางฟาร์มก็จะขายก้อนเชื้อดิบแบบนี้นะคะเนี่ยที่เราเห็นนี้นะคะ ซึ่งก้อนเชื้อดิบนี้จะราคาถูกกว่าก้อนเชื้อที่เดินเต็มแล้ว แต่ความเสี่ยงก็สูงนะคะ ความเสี่ยงสูง บางครั้งเราไปเก็บในอุณหภูมิที่ไม่เหมาะสมในที่ที่ไม่เหมาะสมไม่สะอาดพอ เชื้อเห็ดเดินไปแล้วชะงักก็มีนะคะ วิธีที่ดีที่สุดในการซื้อก้อนเชื้อเห็ดมาเพาะนะคะ ให้ซื้อก้อนเชื้อที่เชื้อเดินเต็มแล้ว แม้ว่านะคะ แม้ว่าราคาจะแพงกว่ากัน แต่มั่นใจได้เลยว่าก้อนเชื้อที่เดินเต็มแล้ว เห็ดออกแน่นอนค่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้คือ การนึ่งนะคะเนี่ยการนึ่งก้อนเห็ดนะคะ เราก็จะนึ่ง ใช้ไอน้ำนะคะ เห็นอยู่นะคะว่าตอนนี้ก็คือนึ่งค่ะ พอเต็มแล้วนะคะ นึ่งได้อุณหภูมิดีแล้ว เราก็จะปล่อยให้แห้ง เราเอาลงมาหยอดเชื้อค่ะ